Do it, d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 o do it, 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 do. This is how the beat king of the ragamuffin nice. แต่คุณไม่เคยจะฟังกันจะทำให้คุณไม่เข้าใจ Say oh, say oh, say oh, say oh. I say, I have I have to say, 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 I say, I have something to say. Never ever losing I can save my word. ถ้าฉันพูดอะไรออกไปเชื่อใจฉันเถอะ ถ้าฉันเห็นภัยก็รู้ไว้ว่ามันจะเกิด เพราะฉันเห็นใจจึงบอกไปก็พูดไป ด้วยวุฒิภาวะแล้วก็ไม่ควรจะโชว์พาวใช้ชีวิตก็ควรให้มัน slow down เลือกคบหาก็เอาแต่มิตรที่ยืนยาว ไม่ทำตัวเป็นมิตรภาพที่มือเก่า จะพูดความจริงหรือพูดโกหก ไม่ว่าจะอย่างไรก็รู้ข้างในอยู่เต็มหัวอก ด่าคนมาว่าคนตก นั่นก็คงเป็นเพราะข้างในหัวใจมันสกปรก หากเพื่อนฉันนั้นยืนคอตก จะไม่ทอดทิ้งกันแม้ใครจะมองว่านายตลก ยืนข้างฉันมั่นในอก จะคอยช่วยดันจนวันสำคัญที่นายประสบ คบพี่น้องก็อย่าจะพูดโกหก มีคนรู้แล้วมันจะดูตลก ถ้ามีเพื่อนพ้องแล้วก็อย่าคิดสกปรก ดูแลกันให้ดีอย่าให้เขาเหมือนกับยาจก เพราะไม่งั้นจะเศร้าในวันที่เราไม่มีใคร นั่นก็คงจะเป็นเพราะว่าตัวเราไม่มีใจ และก็คงจะสายกันที่จะขออภัย รู้ว่าเป็นยังไงเราจะปล่อยให้เกิดขึ้นมาทำไม พูดความจริงหรือจะพูดโกหก ไม่ว่าจะอย่างไรก็รู้ข้างในอยู่เต็มหัวอก ด่าคนมาว่าคนตก นั่นก็คงเป็นเพราะข้างในหัวใจมันสกปรก หากเพื่อนฉันนั้นยืนคอตก จะไม่ทอดทิ้งกันแม้ใครจะมองว่านายตลก ยืนข้างฉันมันในอก จะคอยช่วยดันจนวันสำคัญที่นายประสบ Never ever losing I can save my mind แม้ว่าใครจะมองว่าฉันนั้นบ้าน้ำลาย พูดอะไรฉันจำฉันทำมันจนวันตาย คนมันมีสไตล์ คนมันมีสไตล์ลี พูดอะไรออกไปก็ต้องรักษาสัญญา ไม่ใช่ว่าพูดอะไรไปแล้ว blah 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 สักวันปัญหามันคงจะต้องมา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  แต่ฉันจะสู้มันไม่มีคำว่าลาลาลา จะพูดความจริงหรือจะพูดโกหก ไม่ว่าจะอย่างไรก็รู้ข้างในอยู่เต็มหัวอก ด่าคนมาว่าคนตก นั่นก็คงเป็นเพราะข้างในหัวใจมันสกปรก หากเพื่อนฉันได้